สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับวันนี้เราจะพามาพบกับบอนสีนะครับหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใบหอกใบไผ่นะครับแล้วก็บอนแลนะครับวันนี้ราคาแบบจุกๆกันไปเลยนะครับจัดให้ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel พิเศษนะครับหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานนะครับนี้วันนี้นะครับมีบอนอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับนี่นะครับเป็นบอนใบหอกนะครับสวยมากเลยนะครับนี่ขึ้นขั้นเป็นไม้แรเลยนะครับเพราะว่าความด่างกระดูกอะไรเงี้ยครับสวยมากจริงๆนะครับเอาโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับจัดให้
บอนสีต้น
เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel เท่านั้นนะครับหลังจากที่โอ้ยไม่ได้เจอกันนะครับหลายวันมากๆเลยนะครับนี่ต้นนี้เปิดประเดิมไปเลยนะครับนี่จากราคา สี่ห้าร้อย ไม่ขายครับวันนี้เอาไปเลยครับลูกไม้ใบหอกต้นนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับนี่สวยไหมครับ
สวยมากๆเลยค่ะ
นี่ใครชอบจัดไปเลยนะครับค่าส่งมาเหมาเช่นเดิมเลยนะครับจะเอากี่ต้นก็ตามนะครับห้าสิบบาทเหมาเหมามีปลายทางด้วยเนาะปลายทางบวกยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวไปชมต้นต่อไปกันเลยเป็นไม้แยกหน่อนะครับเขามีชื่อว่าเท้าทองอินนะครับยิ่งโตยิ่งสวยนะครับใครที่เคยได้เท้าทองอินจากสวนของเราไปนะครับการันตีความสวยมากๆเลยนะครับต้นนี้เป็นเท้าทองอินแยกหน่อนะครับแยกไว้นานแล้วนะครับนี่ฟอร์มสวยมากๆนะครับเอาเท้าทองอินราคาพิเศษเช้าวันนี้เท่านั้นนะครับเอาไปนะครับเก้าสิบเก้าบาทไม้แยกหน่อนะครับย้ำ
ต้นนี้นะครับเลยครับ
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
ว่าเป็น เท้าทองอินแยกหน่อนะครับจัดให้เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับเป็นบอนใบหอกที่สวยมากอีกต้นหนึ่งเลยนะครับนี่ของเขามีประกายเขียวๆด้วยนะครับผมว่ายิ่งโตยิ่งสวยนะครับไม้เมล็ดเนี่ยยิ่งเก็บไว้ยิ่งได้ลุ้นหน้าหลากหลายสีมากๆเลยนะครับเอาต้นนี้พิเศษอีกแล้วเช้าวันนี้นะครับจัดให้
นี้นะครับ
เอฟ ซี สวนคุณกวางไปเลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทถูกไหม นี่นะครับ
สวยมากๆเลยค่ะต้นนี้นะคะ
สี่ห้าร้อยเราไม่ขายนะครับเราขายหนึ่งร้อย เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าค่ะคุณต้นค่ะ
อ๋อขอโทษขอโทษนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแหมราคาจะขึ้นซะแล้วนะครับดีนะครับที่คุณกวางทักเอาไว้นะครับเอาจัดไปนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับเป็นลูกไม้เมล็ดนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ในราคายกสิทธิ์เนาะปกติราคายกสิทธิ์นะครับถ้าแบ่งปันกันจริงๆเนี่ยก็จะอยู่หลักพันแหละเนาะแต่ว่าในนามสวนคุณกวาง
สีต้นนี้นะครับ
Channel นะครับเราก็ไม่เคยคิดราคาสูงกับลูกค้าอยู่แล้วนะครับนี่ลูกไม้ยกสิทธิ์สวยไหมฮะ
สวยมากๆเลยค่ะ
สวยมากนะครับนี่เอาไปตั้งชื่อกันเองเลยนะครับนี่ผมให้เช้านี้ในราคาพิเศษนะครับพิเศษนะฮะ สาม แปดแปด สามแปดแปดสวยไหม
สวยมากๆค่ะ
สวยมากๆนะครับจากหลักพันนะครับเอาไปสามแปดแปดผมชอบเลขสวยๆนะครับแล้วก็อยากให้ เอฟ ซี สวนคุณกวางได้เก็บบอนใบหอกใบไผ่ที่กำลังมาแรงด้วยนะครับใน อี พีนี้ครับก็เป็นลูกไม้นะครับยกสิทธิ์เหมือนกันนะครับสวยเนาะ
ต้นนี้นะครับ
สวยมากๆเลยค่ะ
โอ้ย สวยจริงๆนะครับสะโพก อกผายไหล่ผึ่งนะครับเขาเรียกนะครับนี่ครับเป็นก้านแข็งแรงมากๆเลยนะครับเอาลูกไม้ยกสิทธิ์ต้นนี้นะครับเมื่อกี้เราแบ่งไปสามแปดแปดเนาะเราไม่ให้น้อยหน้ากันนะครับ ลดลงมาอีกหน่อยแล้วกันเนาะต้นนี้สามห้าศูนย์
สามร้อยห้าสิบนะคะ
อ่าสามห้าศูนย์นะครับ เอาไปแบ่งปันกันครับ ทุกๆคนครับ ผมการันตีความสวยนะครับ จริงๆใครนะครับ ชอบแบบว่าสายด่างดำ dark นะครับ แล้วก็อมน้ำตาลเข้าหน่อยนะครับ นี่ผมการันตีนะครับต้นนี้จะเป็นใบไผ่นะครับ สวยเนาะ
สวยมากๆเลยค่ะ
นี่สวยมากๆเลยนะครับ นี่ดูใบเขานี่โหดูดิดูดินี่ฟอร์มประกวดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวรออีกหน่อยนะครับอ่ะใครสนใจต้นนี้นะครับ ผมแบ่งให้ในราคาพิเศษเช้านี้เท่านั้นนะครับสามห้าศูนย์
สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ให้ไวเลยนะครับ เพราะว่าเคยแบ่งหน้านี้ไปอยู่เป็นพันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเช้าวันนี้ก็แบ่งพิเศษให้กับ เอฟ ซี สามห้าศูนย์ เท่านั้นเองครับสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าทิพวารีนะครับ นี่เอาไปออกงานนะครับ หมดนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็มีมาแบ่งอีกหนึ่งต้นนะครับ นี่ไซส์กระถางนี้นะครับโอ้โหผมว่าเอาไปผ่าได้เลยนะครับ เป็นไม้ผ่านั่นแหละนะครับ ก็อายุได้แล้วนะครับต้นนี้นะครับแบ่งให้ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel พิเศษเลยนะครับ กระถางใหญ่มากเลยนะครับ น่าจะ สิบ นิ้ว up เลยนะครับ นี่จัดไปให้กับ เอฟ ซี เช้าวันนี้นะครับ ให้ในราคาพิเศษนะครับ เอาให้ไวนะ สามแปดศูนย์ สามแปดศูนย์ นะครับ ใครไวใครได้นะครับ มีต้นเดียวนะครับ เพราะว่าไปแบ่งที่งานนี้ก็หลัก สี่ห้าร้อย ขึ้นนะครับอ่ะให้พิเศษสำหรับ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel เท่านั้นต้นนี้นะครับเป็นลูกนะครับของปราสาททองนะครับ แต่ก็ยังเป็นลูกไม้เนาะนะครับ อันเนี้ยใครได้ไปเนี่ยแทบจะเป็นสิทธิ์แรกเลยนะครับ ที่เอ่อได้หน้าสวยๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมแบ่งให้กับ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel เอาพิเศษเลยไหม
พิเศษให้ลูกค้าเลยค่ะ
เอาพิเศษให้ลูกค้าเลยนะครับ เพราะว่าถ้ากระถางใหญ่ขนาดนี้มันก็ต้องมีสามร้อย up อยู่แล้วนะครับ แต่ผมแบ่งต้นนี้พิเศษนะครับ ให้สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ฟังไม่ผิดนะครับ จากราคาหลัก สี่ห้าร้อย ขึ้นนะครับ กระถางใหญ่แล้วนะครับ ผมแบ่งพิเศษให้สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ สวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ
สวยมากนะครับต้นนี้การันตีเลยนะครับ ว่าฟอร์มสวยจริงๆนะครับอาจัดไปครับบอนสีต้นนี้นะครับ มีชื่อว่ารัตนรังสีนะครับ ก็ค่อนข้างหายากในตลาดอยู่เนาะนะครับ
ใช่ค่ะ
รัตนรังสีนะครับ ต้นนี้เอาไปหลักสิบแล้วกันเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาชมบอนหลักสิบกันดีกว่านะครับ ช่วงนี้นะครับ เอ้า รัตนรังสีใครไวใครได้นะครับ ต้นนี้มีต้นเดียวนะครับ เป็นไม้แยกหน่อด้วยนะครับ สวยมากนะครับ เอาไปหกสิบบาท
หกสิบบาทนะคะ
หกสิบบาทนะครับ รัตนรังสี ดูดูดูความด่างความสเตียของเขาก่อน สวยไหม
สวยมากๆค่ะ
โอ้ยหกสิบบาทนะครับให้เป็นเศรษฐีสุพรรณแผลงนะครับ
นี่นะครับไวนะครับ
มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าเหลือต้นเดียวด้วยนะครับ นี่ของเขามีกระจายทองทองด้วยนะครับ เศรษฐีสุพรรณแผลงต้นนี้ต้นโตแล้วนะครับ นี่อ้าวใครอยากได้ผมแบ่งอยู่ที่ราคาพิเศษเลยนะครับ นี่แปดสิบบาท แปดสิบบาทฟังไม่ผิดนะครับ จากราคา ร้อยห้าสิบให้เพียงแค่แปดสิบบาทเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี เอาให้ไวนะครับเหลือต้นเดียวด้วยนะครับเป็นลูกไม้นะครับตัวนี้จะออกสีเหลืองเนาะนะครับ
ครับรอบนี้ครับ
อันนี้จะเป็นเหลืองๆนะคะ
กระดูกเขา เหลืองๆนะครับแต่ว่าถ้าใครชอบสีเหลืองนะครับก็ เอาไปเลี้ยงได้นะครับก็เดี๋ยวจะโชว์ต้นสีส้มด้วยนะครับอ่าความต่างจะชัดเจนนะครับอันนี้สีเหลืองนะครับเป็นลูกไม้อยู่นะครับใครสนใจเอาไปในราคาลูกไม้จริงๆราคาสูงเนาะนะครับอ่ะแบ่งให้ในนานาทีทองแล้วกันเก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้า บาทนะคะ
ต้นโตแล้วนะครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับนี่นะครับส่วนต้นนี้ก็จะออกเป็นสีส้มๆเนาะ สวยมาก
อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันใช่ไหมคะพี่ต้น
ใช่ใช่เป็นลูกไม้ครับแต่ก็เคยเอ่อยกสิทธิ์ตัวแม่ไปเขาในราคาหลัก สามสี่ พันเลยนะครับนี่แต่ตัวนี้เป็นไม้เอ่อแยกหน่อด้วยสวยไหมดูดิ
กำลังสวยเลยค่ะ
อันนี้สีส้มชัดเจนอันนั้นเหลืองแต่ว่าอันนี้ส้มนะครับนี่ก็จัดให้ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel พิเศษในเช้าวันนี้เลยแล้วกันนะครับงามเนาะ
งามมากๆค่ะ
ให้ไปเลยนะครับในเช้าวันนี้นะครับใครอยากได้หนึ่งร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ราคาพิเศษจริงๆนะครับนี่ราคาพิเศษจริงๆนะครับส่วนต้นนี้นะครับเป็นบอนสีที่ never never ของความงามเลยนะครับสยามเนรมิตสวยไหมฮะ
สยามเนรมิตนะคะ
นี่ดูความ ด่างของเขาสิ นี่เห็นไหมสวยเนาะ สยามเนรมิตหน้านี้นะครับผมแบ่งให้นะครับใครสนใจอยากได้ทำยากนะครับส่วนมากสยามเนรมิตนะครับก็ยังเป็นไม้แรที่ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับนี่อ่ะเอาไปในกระถางกระถางนี้เอาไปเลยนะครับนี่สยามเนรมิตสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อ่า ต้นกระถางใหญ่แล้วนะครับไม่ใช่กระถางเล็ก
ลุ้นลุ้นหลอดใหม่ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ
ใช่ใช่สวยมากสวยมากนะครับแล้วก็ทำยากครับทำยากสยามเนี่ยนะครับเอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับเป็นไม้ที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งเลยนะครับนี่ใครสนใจก็ทักมานะครับพรัตต้นนี้นะครับฟอร์มสวยมากเลยนะครับต้นนี้เป็นต้นที่ห่วงไว้นะครับห่วงไว้ให้
ดารานุ
เอฟ ซี นะครับอ่ะลาดารานพรัตน์ถ้ากระถางนี้นะครับมีหลักพันแน่นอนนะครับแต่ใครสนใจอยากได้กระถางนี้ดารานพรัตน์สวยมากนะกระถาง ใหญ่เบิ่มเพิ่มนะครับเอาไปผ่า
ประมาณสิบนิ้วนะคะกระถางนะคะ
ใช่เอาไปผ่าได้เลยครับอ่ะ กระถางนี้ใครสนใจนะครับผมแบ่งในราคาพิเศษเลยนะครับ เก้าเก้าเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
ฟังไม่ผิดนะครับเก้าเก้าเก้า จากปกติหลัก สองพัน อัพนะครับไซส์นี้นะครับเอาไปเก้าเก้าเก้าในราคานาทีทองสำหรับ เอฟ ซี นะครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าบัวสวรรค์นะครับนี้สวยไหม
สีครับ
ไซส์สวยมากเลยนะคะ
เหมือนคนทาลิปสติกไปป้ายข้างๆเลยนะนะครับอันนี้
สีสวยมากนะคะต้นจริงนะคะ
อันนี้กระถาง อันนี้กระถางสิบอัพนะ สวยใหญ่นะครับอ่ะถ้าถ้ากระถางเนี้ยไซส์ใหญ่นะแบ่งอยู่ที่สามร้อยถ้วนนะครับแต่เรามีต้นเล็ก เรามีต้นเล็กเหลืออีกหนึ่งต้นใครสนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับต้นเล็กใน ในราคาพิเศษเพียงหกสิบบาท ต้นเล็กนะต้นเล็กนะครับทักมาชมรูปได้
ต้นนี้ขายไหมคะ
ต้นนี้ก็ขายขาย
ต้นนี้ขายเท่าไหร่คะ
ขายสามร้อย
สามร้อยนะคะพี่ๆค่ะ สามร้อยบาทนะคะ
มันสวยครับเพราะเราก็ห่วงห่วงไว้ด้วยเนาะอะไรประมาณนี้อ่ะแต่ถ้าใครอยากได้ก็ให้ราคาแบ่งปันไปสามร้อยแต่ว่า
สามร้อยบาทนะคะ
ถ้าใครอยากได้กระถางเล็กก็หกสิบบาท นะครับมีนะครับก็เดี๋ยวส่งรูปให้นะครับกระถางเล็กก็จะเหลือแค่กระถางสี่กระถางเดียวนะครับทักเข้ามาได้นะครับบัวสวรรค์ครับต้นนี้นะครับเป็นบอนกาบสวยมากเลยนะครับ ยิ่งโตยิ่งสวยเนาะ
สวยมากๆเลยค่ะต้นนี้นะคะ
ดูเส้นเขาดิ โอ้โห ชัดเจนคมมากพัดวัชราภิรม
วัชราภิรมย์นะคะ
วัชราภิรมกระถางนี้นะครับผมให้พิเศษเลยนะครับอย่าบอกใครนะให้ไวนะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ
รีบทักนะครับมีต้นเดียวด้วยนะครับสวยมากต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเทวีสุริยานะครับเป็นไม้หน่อด้วยนะครับอันนี้แยกไว้นานมาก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 เลยนะครับเอ้าสี่ห้าร้อยไม่ขายนะครับเทวีสุริยากระถางนี้ใครสนใจเอาไปเลยนะครับในราคาเพียงสองร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับนี่
สองร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะ
เป็นไม้แยกหน่อแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับนี่บอกเลยเลยครับว่าใครสนใจเอาไปตั้งแม่หรือทำพันธุ์ต่อนะครับต้นนี้เหมาะมากสวยนะครับการันตีครับมีชื่อว่าเพชรติวานนท์นะครับแม่สวยมากๆเลยนะครับนี่กระถางนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับอีกต้นหนึ่งเหมือนกันที่เราจะแบ่งปัน
สีต้นนี้นะครับ
เอฟ ซี เช้าวันนี้นะครับเอาเพชรติวานนท์ราคาโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับให้ในราคาพิเศษเพียงนะครับ เจ็ดสิบบาทเนาะให้เจ็ดสิบบาทนะครับราคา
เจ็ดสิบบาทนะค
แบ่งปัน
ต้
ะ
ถูกๆเลยนะครับเป็นลูกไม้ใบหอกสวยมากนะครับต้นจริงอ่ะยิ่งสวยผมการันตีความงามเลยเห็นไหมฮะนี่อันนี้ก็เป็นลูกไม้ยกเสร็จเหมือนกันใครสนใจนะครับเช้าวันนี้เนี่ยต้นนี้
นนี้นะครับ
แบ่งไปเลยเอาพิเศษ โอ้โหเสียดายเนาะหลักพันเอาไปสี่เก้าเก้าพอ
สี่เก้าเก้านะคะ
สี่เก้าเก้าจัดให้ เอฟ ซี สวนคุณกวางนะครับแล้วครับบอนสีต้นนี้มีชื่อว่ารักเอยนะครับนี่ใครสนใจเอาไปเลยนะครับยี่สิบบาทนะครับรักเอยมีสองต้นนี่นี่นี่มีสองกระถาง
ชั่นมาแล้ว
มีสองกระถางนะคะ
นี่ยี่สิบบาททับหนึ่งนะครับยี่สิบบาททับสองนะครับรักเอยนะครับ
อันนี้นะคะจะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะน้องจะเป็นหน้าแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะกระถางนี้นะคะหนูให้ราคาพิเศษนะคะสำหรับ เอฟ ซี สวนคุณกวางนะคะราคาเป็นไม้แยกหน่อนะคะราคา แปดสิบเก้าบาทนะคะพี่ๆค่ะแปดสิบเก้าบาทนะคะต้นนี้นะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะแยกนานเกินอ่าหนึ่งเดือนแล้วนะคะ นี่นะคะมีสามกระถางนะคะ ราคาแปดสิบเก้าบาทนะคะพี่ๆค่ะนะไซส์โตแล้วนะคะ อันนี้ต้นที่สองนะคะ แปดสิบเก้าทับสองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคาแปดสิบเก้านะคะแปดสิบเก้าบาทนะคะทับสามนะคะ สาวนครชัยศรีนะคะกวางก็จะมีอ่าณเมืองนนท์ด้วยนะคะพี่ๆค่ะณเมืองนนท์แบบนี้นะคะหนูให้พี่ๆนะคะกระถางละสามสิบบาทนะคะณเมืองนนท์หน้านี้นะคะสำหรับอ่ารักเอยก็ยังมีราคายี่สิบบาทเหมือนที่พี่ต้นอ่าแจ้งไปในเบื้องต้นนะคะแล้วก็จะมีขุนไกรด้วยนะคะ นี่นะคะขุนไกรนะคะราคาสามสิบบาทนะคะไปป้ายแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีลูกไม้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะลูกไม้นะ คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะพี่ๆค่ะไม่ได้อ่าไร้นานนะคะพี่ๆค่ะต้นนี้นะต้นนี้ลูกไม้นะคะกวางก็ให้ราคาห้าสิบบาทนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ไปพบกับพี่ต้นต่อกันเลยค่ะ
ต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้สวยมากเลย
สวยมากๆเลยค่ะต้นนี้นะคะ
ว้าวนะครับตัวนี้คือ บอกได้เลยครับว่าอุ้ยงามจริงๆนะครับเอ้าเอาไปเช้าวันนี้พิเศษเลยนะครับสี่สิบบาท
สี่สิบบาทนะคะ
อ่าจัดให้ เอฟ ซี ไม้แลกันบ้างนะครับต้นนี้เป็นปีศาจแดงแผลงสวยไหมโอ้โห
สวยมากๆเลยค่ะต้นนี้นะคะ
กระถางกระถางนี้เป็นกระถางหกไปแปดนิ้วได้แล้วนะครับนี่อ่ะจัดให้เช้าวันนี้นะครับปีศาจแดงแผลงนะครับใครสนใจนะครับห้าร้อยห้าสิบบาท
ห้าร้อยห้าสิบนะคะ
นะครับบอกเลยครับว่าใครได้ไปสวยมากๆนะครับจัดไปครับสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าแดงโซดาสวยไหม
กำลังสวยเลยค่ะ
โอ้สวยมากเอ้าเช้าวันนี้แบ่งไปเก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาทนะคะ
แดงโซดานะครับบอนสีหลายๆคนก็อาจจะยังไม่คุ้นชื่อเนาะนะครับนี่แดงโซดาสวยไหม
สวยมากๆค่ะ
เก้าสิบเก้าจัดไปนี้นะครับชื่อเพราะมากหอคำหลวงชื่อเพราะเนาะ
ชื่อเพราะมากๆเลยค่ะ
แล้วก็ ความด่างของเขานี่คือชัดเจนและสวยงามมากนะครับมีติดสีเหลืองด้วยนะครับนี่ต้นนี้เหมาะแก่การเอาไปตั้งแม่ทำจำนวนมากๆเลยนะครับเอ้าผมแบ่งต้นหนึ่งละกันแบ่งหน้าสวยเลยนะครับหอคำหลวงต้นนี้ โอ้โหกระถางหกนิ้วนะครับจัดไปพิเศษเช้าวันนี้เลยนะครับนี่หอคำหลวงสามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาท นะครับบอกเลยครับว่าสวยมากสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าปักษาสุวรรณนะครับเป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยนี่ต้นแม่เขาด่างเหลืองสวยไหมหูนี่เดี๋ยวผมก็จะแยกหน่ออีกนะครับนะครับหูย
สวยมากค่ะ แล้วก็ลูกดกคะมีมีวิธีเอ่อทำให้บอนสีลูกดกไหมคะพี่ต้นค่ะ
ก็ ถ้าอยากลูกดกก็ต้องดูที่แม่พันธุ์นะครับ แต่ส่วนมากบอนสีของเราไม่มีปุ๋ยนะก็จะมีแต่ใบก้ามปูนะครับแล้วก็ผสมดินนะครับก็อัตราส่วนก็แตกต่างกันไปของแต่ละสวนก็แล้วแต่นะครับก็แต่สวนของเรานี่ก็จะไม่มีการฉีดยานะครับแบบว่าไปเร่งอะไรเขานะครับแต่แบบเชื้อราก็อาจจะมีฉีดให้บ้างนะครับป้องกันด้วยนะครับนี่แต่ต้นนี้นะครับปักษาสุวรรณไม้นอนะครับนี่แม่ดูแม่ก่อนแยกจากแม่นี้เลยนะครับผมแยกมา สามสี่ รอบแล้วนะครับเขาให้ลูกดกมากๆเลยนะครับนี่ดูความงาม โอ้ยสวยๆเอ้านาทีทองเนาะนะครับต้นใหญ่ต้นนี้จัดไปเลยพิเศษเช้าวันนี้นะครับ เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาทนะคะ
มีสองต้นเนาะรู้สึกนี่เอานี่นี่อุ้ยอันนี้สวย
อันนี้ต้นเล็กด้วยนะคะ
เก้าสิบเก้าทับหนึ่งนะครับแล้วก็ เก้าสิบเก้าทับสองแต่ว่าหน้านี้จะด่างสวยนะครับนี่ดูแม่ก่อนนะครับนี่งามมากเลยนะครับ
สวยมากๆเลยค่ะ
ใช่ใช่ใครสนใจรีบมาเลยนะครับเพราะว่าในตลาดมีจำนวนน้อยและก็เป็นบอนกาบที่สวยนะครับมากๆเลยนะครับเป็นบอนใหม่ด้วยต้นนี้นะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับนี่ชื่อว่าพัชรามณีเนาะ
บอนสีนะครับ ใช่ค่ะ ต้นนี้ชื่อพัชรามณีค่ะ
ใช่นะครับแต่ส่วนบอนกาบที่เราขึ้นโชว์เป็นวัชราภิรมย์นะครับชื่อก็เลยอาจจะสอดคล้องกันนะครับอันนี้พัชรามณีนะครับสวยเนาะเห็นไหมด่างฮาร์ฟเลยนะครับ
สวยมากๆนะคะต้นนี้นะคะ
มีต้นเดียวนะครับเป็นไม้แยกหน่อแม่สวยมากนะครับแม่น่าจะผ่าล้มต้นไปแล้วด้วยซ้ำไปนะครับนี่ เอ้าจัดให้เช้าวันนี้นะครับไม้แยกหน่อพัชรามณีนะครับจัดให้เลยนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด บาท
เจ็ดสิบเจ็ด บาทนะคะ
โอ้ยสวยมากนะครับ รอบก่อนๆขายเป็นร้อยเลยอ่ะรอบนี้ขาย เจ็ดสิบเจ็ด บาทให้พิเศษครับนะครับเป็นบอนสีที่มีชื่อว่าณเมืองนนท์หน้าแผลงนะครับ สวยมากอมชมพูหวานเย็นเจี๊ยบเหมือนเฮลบูบอยเลยนะครับ เอ้าจัดให้เช้าวันนี้พิเศษนะครับ ไม้แยกหน่อด้วยนะครับณเมืองนนท์แผลงต้นนี้เอาไปเลยนะครับ ใครไวใครได้นะครับ ห้าสิบ บาทครับ
ห้าสิบบาทนะคะ
นะครับ พิเศษนะครับสำหรับ เอฟ ซี สวนคุณกวางจัดให้ลูกไม้นะครับ
ครับ
สวยมากๆเลยนะครับ นี่เอาพิเศษไปอีกหนึ่งต้นนะครับ ใครไวใครได้นะครับ ด่างสวยมากเห็นไหมใบเหมือนช้อนทองเลยเนาะนะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นถ้วยเลยนะครับ เป็นถ้วยเลยนะครับ การันตีความสวยนะครับ จัดไปเช้าวันนี้พิเศษนะครับ ห้าสิบ บาทครับ ถูกมากสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นบอนสีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ และใครที่สนใจอยากจะชมบอนบอนสวยๆนะครับ ติดต่อมาที่สวนคุณกวางได้เลยนะครับ มาชมกันได้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่มีหลากหลายนี่เป็นแม่พันธุ์ที่เราตั้งแม่ไว้นะครับ แต่ว่าใครอยากแบ่งเอาไปทำจำนวนเอาไปทำต่อเสริมรายได้ก็ทักมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองสยามนะครับ นี่ใบหอกลูกไม้เมล็ดนะครับ นี่แล้วก็ต้นนี้สวยมากเลยนะครับนี่ทองหลางนะครับ
ทองหลางนะคะ
หน้างามจัดๆเลยนะครับ บอนใหม่ด้วยนะครับ ที่จะออกสู่ตลาด ปีนี้แหละครับ นี่จตุรเทพบอลกาบนะครับ นี่ และเดี๋ยวเรามาปิด อี พี นี้กันด้วยแม่ฟ้าหลวงนะครับ นี่เป็นบอนที่สวยมากๆเลยนะครับ นี่จัดจ้านในย่านกาฬสินธุ์นะครับ นี่แม่ฟ้าหลวงนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ต้นนี้เป็นสุวรรณสอนสวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ
และผมจะปิด อี พี นี้ด้วยสุวรรณสอนลูกของเขานะครับ เป็นไม้แยกหน่อนะครับ นี่อันนี้อ่ะ ซูมเข้าไปในความจัดจ้านความสวยของเขานะครับ สุวรรณสอนมีเท่าไหร่หมดตลอดนะครับ ต้นนี้ปิด อี พี พิเศษนะครับ ไม้แยกหน่อจากแม่นี้เลยนะครับ ให้ เอฟ ซี สวนคุณกวางชาแนลเท่านั้นนะครับ ในราคาพิเศษเพียง สองร้อย บาทถ้วนนะครับ ให้แค่ต้นเดียวนะครับ เป็นของขวัญนะครับสำหรับ เอฟ ซี สวนคุณกวางชาแนลนะครับ สองร้อย บาทถ้วนนะครับ หน่อสุวรรณสอนใครสนใจทักเข้ามาสอบถามแล้วก็แบ่งปันกันได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปแล้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับสวนคุณกวางชาแนลเป็นกำลังใจให้เราเพื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆมาให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปแล้วจริงๆนะครับ พบกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ